อ่ะโอเคครับอ่าคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ set อะไรครับ linear กับ set rotate เนาะอ่าอ่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการอ่าทำ interlock เนาะอ่าระหว่างอ่า output นะครับ การทำ interlock อ่า interlock สำคัญขนาดไหนครับ ในระบบอ่าพวกอ่า sequence เนาะก็คือสำคัญมากนะครับ การทำ interlock เนาะอ่าเราต้องมีการล็อกค่าเนาะค่าใดค่าหนึ่งอ่าที่เราไม่อยากให้มันทำงานเนาะในขณะที่ค่าใดค่าหนึ่งกำลังทำงานอ่าเราจะไปสั่งให้ให้อีกค่าหนึ่งไม่ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะอ่ะอันดับแรกเมื่อกี้ผมจะเอาตัวอย่างเซตเมื่อกี้เราทำอะไรครับ set linear เนาะแล้วก็ set rotate นะครับอ่าผมจะเริ่มจาก set rotate ก่อนเนาะอ่าโอเคโอเคการทำ interlock อ่าในกรณีนี้ก็คือเรามีอะไรครับ เรามีมอเตอร์อ่าตัวที่เป็น rotate เนาะอ่ามอเตอร์หนึ่งตัวเรามีสอง action ใช่ไหมครับ ก็คือมีทั้ง reverse แล้วก็ forward เนาะอ่ามันต้องทำแค่ action เดียวใช่ไหมครับ ก็คือถ้าจะเป็นถ้าใน action นั้นขณะใดขณะหนึ่งนั้นเป็น reverse ก็ต้องเป็น reverse เนาะจะไม่ทำงานพร้อมกันทั้ง reverse ทั้ง forward นะครับอ่าอันนี้เป็นมอเตอร์ของอะไรครับ rotate เนาะอ่าก็จะทำงานแค่อะไรครับ การทำงานเดียวก็คือ reverse อาจจะเป็น reverse หรือ forward เนาะอ่าจะไม่ทำงานทั้งสองเนาะถ้าทำงานทั้งสองปุ๊บไฟมันก็จะวิ่งเข้าอะไรครับ ไฟจาก output อ่าตัวตัว พี แอล ซี เนาะก็จะวิ่งเข้ามอเตอร์ตัวเดียวกันเลย ก็อาจทำให้ช็อตได้นะครับอ่าอันนี้เราเอาสามารถไปต่อยอดในระบบใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะว่าก็ใช้เหมือนกันเนาะอ่าโอเคครับอ่าเราจะทำการ interlock เนาะการ interlock ก็คือการอะไรครับตัดการทำงานของ output เนาะอ่าโอเคในกรณีนี้ output เราเป็นอะไรครับ output เราเป็นเซตเนาะเราสามารถใช้หน้า contact ที่เป็น เอ็น ซี แบบนี้ได้ไหมครับ แบบนี้ได้ไหมที่เป็น เอ็น ซี แบบนี้มาตัดตัว output ที่เป็นเซตแบบนี้ได้ไหมครับคำตอบก็คือไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเซตอ่าถ้าเราเอาหน้า contact มาตัดตรงนี้เนาะ เอ็น ซี มาตัดตรงนี้ มันก็ไม่มีผลอะไรกับฟังก์ชันเซตตัวนี้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันเซตตัวนี้มันเซตแล้วมันไม่ได้สนใจอะไรครับเส้นข้างหลังว่าจะมีไฟหรือไม่มีไฟเนาะมันไม่ได้สนใจว่าตรงนี้จะมีไฟหรือไม่มีไฟเลี้ยงมันเนาะเพราะว่ามันเซตด้วยตัวมันเองอยู่แล้วถ้าเราเอาหน้า contact แบบเมื่อกี้มาเนาะก็คือ เอ็น ซี เนาะมาทำ interlock มันก็จะไม่ทำงานนะครับมันก็จะยังเซตค่าอยู่ไปเรื่อยๆเนาะถ้าเป็นเซตเราจะทำ interlock ของฟังก์ชันเซตก็คือ มันต้องมีอะไรครับ reset มาทำ interlock เนาะอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับอ่าในกรณีนี้ output เราอะไรครับเป็น reverse rotate เนาะอ่า reverse rotate y สิบสอง y สิบสอง ก็คือมอเตอร์อะไรครับ rotate เนาะมันมันมี y สิบสอง ที่เป็น reverse แล้วก็อะไรครับอ่า y สิบสาม ที่เป็น forward ใช่ไหมอ่าเราก็จะอะไรครับเขียนแบบนี้นะครับในขณะที่ วาย สิบสอง เป็น reverse เนาะเราก็จะไปสั่ง reset วาย สิบสาม ที่เป็น forward ของตัว rotate ใช่ไหมครับ ก็คือมอเตอร์ตัวเดียวกันนะ ไม่งงนะครับอ่าผมก็จะทำการ reset เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมเนาะ rst reset out อ่าอันนี้มันจะเป็น out forward rotate เนาะตัวนี้นะครับอ่าอ่าโอเค อันนี้อ่าในฟังก์ชันนี้จะมีแค่ วาย สิบสอง กับ วาย สิบสาม เนาะอ่าเพราะว่าเป็นอะไรครับ rotate เนาะตรงนี้เนาะ set rotate เนาะก็คือตรงหมุนใช่ไหมครับอ่าถ้าเราให้อะไรครับ reverse reverse ของตัว rotate ทำงาน เราก็ต้องไม่ให้ตัว forward ของตัว rotate ทำงานใช่ไหมก็คือ วาย สิบสาม เนาะก็คือเราจะให้ตัวใดตัวหนึ่งทำงานเท่านั้นนะครับอ่าในกรณีนี้เนาะอ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับอ่าต่อมาครับเรามาดูครับอ่าเรามีอะไรอ่าเห็นไหมเอาอ่าในขณะอ่าต่อมาเนาะอ่าโปรแกรมเราเขียนปุ๊บได้มีการนะครับเซตให้มอเตอร์ forward rotate ทำงานใช่ไหม วาย สิบสาม ถ้า วาย สิบสาม ทำงานเราก็ต้องไป reset ตัวอะไรครับ reset ตัว output ไม่ให้มันทำงานใช่ไหมอ่าเป็นอ่าการป้องกันนะครับอ่าก็ต้อง insert row เหมือนเดิมครับอ่าแล้วก็ใช้ฟังก์ชัน reset เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นการ reset ที่ out เป็นอะไรครับ reverse rotate ตัวนี้ใช่ไหมตัวแรกเนาะอ่าเราใส่ สอง ตัวเลยนะครับอ่าทั้ง สอง ตัวเลยเนาะอ่าสองตัวเลยนะครับ ทั้งเป็น ศูนย์จุดสาม แล้วก็อันนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรครับ rotate เหมือนกันนะครับอ่าก็คือถ้าเป็น forward เราก็จะไม่ให้ rotate ฟังก์ชันใดฟังก์ชันไหนก็ได้ที่เป็น rotate ไม่ไม่ทำงานเลยนะอ่าตัวนี้ครับอ่าตัวแรกก็คือเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดสาม วิเนาะอ่าจะไม่ให้ทำงานเลยนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นอะไรครับอ่าตัวที่สองก็จะเป็น reverse rotate home ใช่ไหมอ่าเราจะ reset ทั้งหมดเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นการ interlock เนาะอ่าเพราะว่า วาย สิบสาม กับ วาย สิบสอง มันก็คือตัวเดียวกันใช่ไหมครับ มอเตอร์ตัวเดียวกันเนาะอ่าอ่าโอเคเราก็จะ reset เลยนะครับอ่าประมาณนี้เนาะอ่าถ้าเป็น วาย สิบสองอ่าตัวนี้อันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรครับ set อ่าเราก็ต้องอะไรครับ ถ้าว่าตัวนี้ทำงานเราก็ต้องมา reset ตัว วาย สิบสาม ด้วยใช่ไหมอ่าเราต้องทำเหมือนกันนะครับอ่า R S T อันนี้จะเป็น Y สิบ อะไรครับ วาย สิบสาม ใช่ไหมอ่า out ก็จะเป็นตัว forward ใช่ไหมตัวนี้เป็นตัว reverse เนาะอันนี้ก็ต้องเป็น forward ในเงื่อนไขนี้เห็นสังเกตว่ามันมีอะไรครับ reverse สองตัวใช่ไหมสองอะไรครับสองการทำงานเนาะตัวหนึ่งเป็นตัวแรกใช่ไหมครับตัวแรกก็คือ ศูนย์จุดสาม sec เนาะอ่า ศูนย์จุดสาม sec ตัวที่สองก็คือหมุนเข้ามาหา home เนาะอ่าโอเคนะแต่ในกรณีนี้เราจะเป็นอะไรครับ forward เนาะอ่า reset forward นะครับอ่าอย่างนี้เนาะอ่า วาย สิบสอง ทำงานก็ไม่ให้ วาย สิบสาม ทำงาน ถ้า วาย สิบสาม ทำงานก็ไม่ให้ วาย สิบสอง ทำงานอ่าอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว rotate เนาะ อ่าต่อมาเรามาดูตัวครับ set linear เนาะเมื่อกี้เรา set rotate ไปแล้วครับ เราทำการ interlock set rotate เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าต่อมาเราจะมา set linear ดูนะครับอ่า linear ก็ทำเหมือนกันครับ มันมี วาย หก วาย หก ก็คือมอเตอร์อะไรครับ ขับตัว linear เนาะมีทั้ง วาย หก เป็น reverse เนาะแล้วก็ วาย สิบ เป็น forward ใช่ไหมครับอ่าในกรณีนี้ถ้าเราให้อ่า reverse linear ทำงานเป็น วาย หก เนาะเราก็จะไม่ให้อะไรครับ วาย สิบ ที่เป็น forward ทำงานเนาะอ่าตรงนี้เนาะอ่าเห็นไหมครับ เราจะไม่ให้ตรงนี้ทำงานเราก็ต้องเขียน reset ไว้ตรงนี้ก่อนเลยไปเขียนโปรแกรมจริงๆเราก็จะเขียนควบคุมเครื่องจักรในอุตสาหกรรมเราก็ต้องใช้แบบนี้เลยนะครับเป็นการทำ interlock เนาะก็แล้วแต่ว่าเงื่อนไขในงานนั้นมันเป็นยังไงเนาะอ่ะอันนี้จะเป็น out นะครับสมมุติว่า reverse ทำงานเดี๋ยวเราไปเช็ค output ดูก่อนเนาะมันมี reverse เนาะแล้วก็ out อ่าตัวนี้ไม่ได้ใส่ out ด้วยเนาะอ่าแล้ว out forward หนึ่ง forward home แล้วก็นะครับมีสองตัวใช่ไหมอ่ามีเซตสองตัวเนาะ out forward home แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ reverse linear เนาะอ่าอันนี้เป็น forward อันนี้เป็น reverse เนาะอ่าแต่เมื่อกี้เรากดปุ๊บมันมีอะไรครับ มันมีขึ้นมาเนาะอ่าเราอาจจะยังไม่ลบออกนะครับอ่าผมก็จะใส่เป็น out อ่าตัวนี้เป็นมีแค่ home เนาะอ่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เราต้องไปลบออกเนาะตัวนี้ไม่มีนะอ่ามีแค่ linear home เนาะอ่าผมก็จะให้มัน reset ตัวนี้เลย ถ้า วาย หก ทำงานก็ไม่ให้ วาย สิบ ทำงานอย่างนี้นะครับอ่าโอเค ในเวลาต่อมาครับอ่าถ้าอ่ามาถึงเงื่อนไขตัวนี้เป็น วาย สิบ ทำงานใช่ไหมถ้า วาย สิบ ทำงานเราก็จะไม่ให้ y อะไรทำงานครับ ถ้า วาย สิบ ทำงานเนาะ output ตัวนี้ทำงานก็คือไม่ให้ตัว linear ทำงานเนาะถ้า forward ทำงานเนาะอ่าเพราะว่าต้องเป็นอะไรครับ action ใด action หนึ่งเนาะการทำงานในการทำงานหนึ่งนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้อ่ามอเตอร์เราตัวเดียวแต่มันมีสอง action นะครับ เป็นมอเตอร์ธรรมดาเนาะอ่ามีสอง action อ่าก็คือไปข้างหน้ามาข้างหลังเนาะ forward reverse เนาะอ่าโอเคอันนี้ผมก็จะให้เป็นอะไรครับ reset ตัวอะไร forward แล้วก็ต้องเป็น reverse ใช่ไหม out อ่าตัวนี้ไม่มี out เนาะ reverse เนาะก็เป็น reverse เลยนะครับอ่าตัวนี้เนาะเป็น reverse linear ใช่ไหมอ่าโอเคอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับตัวทำ interlock เนาะอ่าตอนนี้เราก็ทำหมดแล้วครับ ครบแล้วทั้งอะไรครับ ทั้งตัว set เนาะอ่าทั้งตัว set ทั้งตัว rotate เนาะอ่าโอเคครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการทำ interlock เนาะอ่าเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับอ่าใน อุตสาหกรรมเนาะก็ใช้แบบนี้แบบเดียวกันเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ